มีใครคิดแบบผมหรือเปล่าครับว่าชุดนี้มันดูคล้ายๆกับใครสักคนหนึ่งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาที่มันร้องเพลงเก่งๆเป็นตัวการ์ตูนในไทยเราอะครับมันเป็นการ collab กันนะระหว่าง Hunter x Hunter นะครับการ์ตูนดังเลยแต่พอไปอยู่ในเกมแล้วมันรู้สึกแบบ <laughs> มันเหมือนจัดจริงจ่าปะ <laughs> เอาละครับผมมันจะเหมือนอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมมาสุ่มชุดนี้ให้ทุกคนได้ดูกันอ๋อไม่ใช่สุ่มให้ดูดิครับเอาเป็นว่าผมไปสุ่มเล่นๆมาใน stream สดเมื่อวานนะครับกะกดขำๆไปแต่สิ่งที่ได้ก็เป็นแบบที่เห็นในคลิปต่อจากนี้เลยครับผมว่าจะสุ่มมัมมี่ลองดูคลิปก่อนได้ครับ เติมมาชุดแรกน่ารักไอ้นี่คือมีใครสุ่มบ้างหรือยัง ไอชุดกรอะไรเนี่ยลองสักสามร้อยแล้วกันนะ What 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 ชุด ที่ได้มา ปึ๊บ เอ๊ะ เอ๊ะ คุ้นๆปะอันนี้ดูคุ้นๆปะแต่ก็สามร้อยอ่ะสามร้อย ยู ซี นะครับเออก็คุ้มก็คุ้มดีไปสุ่มกันได้นะกับกล่องใหม่ล่าสุดนะครับของจัดทิงจาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จัดทิงจาเอ่อ Hunter x Hunter นะครับชุดก่อนมี มึงจะยืดไปไหนเนี่ยไอ้ขี้รัวนั่นแหละครับผมก็กดเล่นๆไปอยู่ดีๆก็ได้มาเฉยเลยนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะเป็นการรีวิวชุดนี้ครับว่าพออยู่ในเกมจริงๆจะเป็นยังไงฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์มาให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับชุดนี้นะครับมันเหมือนอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้เลยนั่นเองนะครับและถ้าเกิดใครนะครับอยากเติมเกม พับจี Mobile ราคาถูกก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะฉันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
มาครับเข้ามาสู่การรีวิวกันครับทุกคนมาใส่ชุดน้องจัดจริงจ๋า <laughs> ชุดนกรนะครับมาดูว่าในเกมจริงๆจะสวยสดงดงามสักแค่ไหนกับสามร้อย ยู ซี นะครับก็ทางด้านทีมนะครับก็จะมี Data Force ขาแข็งแล้วก็ฮิชัยนะครับเป็นทีมสุ่มจากโอ้ ดูกี่ทีก็อลังการนะครับขี่เครื่องบินผ่านหนองน้ำอันกว้างใหญ่ แล้วก็เปิดตัวสุดอลังการ น่ะ แหม่อลังการจริงๆนะครับวันนี้เราก็สุ่มทีมกันมานะเล่นไป โหมดอีเวนต์
Đâu ta coi nhà luôn tao cái đi.
นั่นเองอุ้ยจ้าโอ้ดูน้อง Gon น้อง Gon คือแบบขี่เมฆสีทองแล้วก็มีดาบพลังคิอยู่ด้านหลังเดี๋ยวนะไอ้เมฆสีทองนี้ดากันบอลดาบพลังคิกับดากันบอลมาอยู่กับน้อง Gon โอ้ถ้าไอ้ตัวนี้แบบ combo กันจริงๆนี่คือบันไลเทียมทานมากเลยเนี่ยลงฝั่งซ้ายนะครับน่าจะปลอดภัยที่สุดในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลเบบเขาให้อุ๊ยจ่อ ลงไปลงไปลงไปขออนุญาตขออนุญาตเก็บของขออนุญาตเก็บของแบบแบบ มีของไหมครับมีของไหมครับตรงนี้ไม่มีอุ้ยมันมีคนกลางร่มฝั่งนู้นครับ เจอเป็นร้อยนัด ด้านหน้าเราซัดกัน ตัวเตี้ยถั่วเดียถั่วเดียถวย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
กระโดดลงไปดิจะได้ตายไวๆ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมีคน
ลงไปน้ำเลยไหม
มีคนอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้
เออลง
ขออนุญาตเก็บระเบิดน้ำก่อน
เอาเว้ยเขายืนลืมลืมเลยเขายืนตรง
มีตัวอยู่ข้างใน มันมีอุ้ย
ขอสนปืนก่อนมันเดี๋ยวลงไป ไม่กลัวตายหรอกตายก็ชุบได้นี่
เกือบไม่โดน ขวามีซ้ายมีขออนุญาตเอาเดี๋ยวทำไมไม่มีรอยระเบิด
วิ่งตามกูมาใหม่เนี่ยมาเอาปืนเนี่ย
ไม่เป็นไรเฮ้ยสายมา
ไม่ยังแต่อีกน้อยก็ไม่บอกว่าจะเอากูจะได้ลงมา
เข้ามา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 เข้า มานี่เลย
กูจะหาไปสามก่อน
นี่แหละ
โอ้ยเหี้ยปืนต้องตีนเลย คิดสเตอร์วี
ใช่ไหม เขาลงเขาลงเขาลงข้างไหนกันวะลงกลางเนี่ยเหรอหลุมกลางเนี่ยเหรอ
ไม่ได้รู้อภินิหารของระเบิดน้ำซะแล้ว
ลงตรงไหนก็ได้ที่เป็นน้ำอ่ะ
ยังไงละกูเจอคนข้างหน้ากู
จะ มีคนมีด้านหน้าเต็มไปหมดเลยอุ้ย เหมือนมีคนขี่ปลากระเบน
ตอนนี้แหละอยากกูได้ตายจริงแน่ตรงนี้ไม่มี
อยู่ข้างใน มันบินอยู่บนข้างในครับทุกคน เสียงด้านขวาครับเฮ้ยมันมันสู้อยู่มันสู้อยู่มันบินมันบินมันบินมันมันบินมัน
เออ
บินอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอีก ไม่โดนชิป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 อุ้ยมันกลางร่มครับทุกคนมันกลางร่ม
ต้องรีบแล้วกูรอได้
มันอาจจะ ลงไปข้างล่างแล้วหรือเปล่า เพื่อความชัวร์ ขออีกสักลูกหนึ่งแล้วกันนะครับ ขออีกลูกหนึ่งแล้วกันนะครับถ้ามันขี่ปลากระเบนเราสู้มันไม่ได้นะ ไม่ยอมไม่ขี่หรอก โอเค น่าจะลงไปข้างล่างแล้วครับบอกกับข้างล่างอยู่เฮ้ยมันมีรอยล้อขึ้นว่ะเฮ้ยมันบินเหรอเฮ้ย ครับเฮ้ย เดี๋ยวมันเข้ามาได้เหรอ ถ้ามันเข้ามาได้เราตายเลยเนี่ย มันเฮ้ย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 ว้ายกระเบนกระเบนไอ้กระเบนว้ายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว้ายมันโดนโดน ใครก็ได้เอากระเบนออกจากเกมที อย่างน้อยแล้วก็ยังมีอีกชีวิตหนึ่งครับไปชุบเพื่อนกันก่อนเพื่อนเราตุยไปยังไม่ได้เกิดด้วย นั่นน่าจะเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองสองตัว สองตัวเพื่อกลางร่มแปลว่ามันต้องมีสามตัวขึ้นไป สามตัวขึ้นไปขออนุญาตนอนก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้เหมือนเหมือนหลุดปะ เหมือนเหมือนจะหลุดนะ เหมือนต้องเอาอ่ะ ผมลงไปตัดมันก่อนเลยแล้วกัน แต่ที่แน่ต้องมีมากกว่า สองตัวแน่นอนครับ กระสุนเราก็จะไม่พอด้วยนะเนี่ย ไอตัวซ้ายไปไหนวะไอตัวที่ชุบอะอยู่ไหน เฮ้ย เขาทำอะไรกันอะสองคนนี้ อะไรวะ อุ้ย เฮ้ย บักกี้มา บักกี้มาเพื่อนเขาหรือเปล่า ชิป ชิป ชิปมันตื่นได้แล้วนะ กลัวกลัวกลัว หมาแน่วะ เพื่อนมันมาแน่ มาแน่เลยอะ มามาแล้วปะเนี่ย มาเป็นแพ็คคู่เดี๋ยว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 ขอเวลานอกขอเวลานอก
Watch out!
มีใครช่วยเราได้ปะเนี่ย มีใครช่วยเราได้หรือเปล่า ซ้ายเข้า มันโดดลงซ้ายครับ ซ้ายหนึ่งตัว
I'm recalling a teammate.
ชิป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 
Thanks.
อุ้ย หลบกูหลบกู ลกไปหมดแล้ว โอ้ยบ้าเอ้ย
Don't give up. Please, I'm recalling a teammate.
แต่ว่าเราตื่นได้เราตื่นได้ชีวิตหนึ่งครับทุกคนให้โอกาสแก้ตัวโอเค
Thanks.
ได้เล่นได้เล่น เฮ้ยแต่มันเฟ้อมากเลยนะชีวิตในด่านเนี้ยคือกี่กี่ชีวิตได้เราตายเป็นหนึ่งแล้วก็ตื่นอีกหนึ่งแล้วก็นี่อีกหนึ่งสามชีวิตแล้วอะนี่ถ้าเกิดได้ตีศูนย์นี่เป็นสี่ชีวิตเลยนะโอ้ my god เราเจอ กระเบนหนึ่งนาย
Watch out!
เราเจอกระเบนหนึ่งนาย นายกระเบนเก็บบอทอยู่มีสองคน โดนมันนะเพื่อน เหมือนจะไม่นะ เหมือนจะไม่นะเหมือนจะไม่ เฮ้ย เฮ้ย พี่กระสุดเกินพี่กระสุดเกินโอ้ขอจับหน่อยครับพอดีเลยกระเบนมันก็กลายเป็นของเราไป โดยปเอ้ย โดยปริยายนะครับโอ้ เอ็ม โฟร์ พี เก้าสิบ แสดงว่าไอ้หมอนี่มาจากอีเวนต์ใต้น้ำแน่ๆเลยของมันฟูมากอะ เรียกว่า option แน่นสุดๆเฮ้ย ขอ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  เอ๊ไม่ทันไปเจ้ากระเบนลุยกัน บึบ บับ บึบ บับ บึบ บับโอ้โหมันแบบว่าตัวใหญ่อุ้ย ยิงยังไงให้โดน คือยิงยังไงให้โดนใครรู้ครับ เหมือนจะมีนะ เหมือนจะ เหมือนจะมีนะด้านหน้าเราก็มีครับ
Watch out!
กำลังสู้กับเอ้ย
Marked a location.
นี่มัน people ที่อยู่ในตึก ขออนุญาตซ้ำก่อนดีกว่า จะได้แบบเผื่อโดนลัด มีต้องเล่นเหลือตัวเดียวในตึกครับดูท่าจะไม่ออกมา มันคนหรือเปล่าหรือบอท คนด้วยนะนะทำไมเล่นเหมือนบอทวะ เออหรือว่าเพิ่งรีแรงด้านหลังมีอยู่หนึ่งตัวสินะ ขอให้กระเบนเป็นคนจัดการได้ไหม
Watch out!
เฮ้ยนอกวงมีกระเบนด้วยแต่ว่า
Watch out!
มีซ้ายด้วยเหรอ น่าจะเป็นตัวตัวกระเบนนั้นแน่ช่างมันละกันวงมาแล้ว เจอกันในวงครับพี่ ไปดีกว่าเหอะเพื่อนวงไกล วงอยู่นี่สินะเฮ้ย ยิงยังไง แล้วโอ้ โอ้ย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 ปิ้วเอ้าชิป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 ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นขอรถจอดก่อนรถจอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการแก้ตัวเอ้ยเขายิงปืนเอ้ยเฮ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 ้ยพลาดนะอย่างนี้พลาดนะครับ เรียบร้อยดีอุ้ย เต็มไปหมดฝั่งนู้น ขออนุญาตครับ ไปซ่อยเหลือเพื่อนกันก่อน บนเนินเขา มีเอเนมี่ โอ้กอซ่าด้วยกอซ่าด้วย กอซ่าด้วย
Help!
อุ้ย เออแย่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  แย่ครับแย่ครับ แย่แล้วครับแย่แล้วครับ ระเบิดน้ำนำร่อง ระเบิดน้ำนำร่อง ระเบิดน้ำนำ เหมือนจะไหม้นะเหมือนจะไหม้ ไม่ดีไม่โดนอุ้ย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 เดี๋ยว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 ปิ้ว ฮ่าฮ่าฮ่า หมูตู้หมูตู้ เดี๋ยวผมจัดการชุบเองเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Help!
เฮ้ย เอ้าผมเดี๋ยว ผมเฮ้ยเอ้า เป็นไร อ๋อมันเพื่อนเพื่อนผมผมขยับไม่ได้เพื่อน คำมาหน่อยได้ปะ เฮ้ยทำไมผมขยับไม่ได้วะเฮ้ยผมกดอะไรไม่ได้เลย เอ้า ทำไมทำไมเป็นงี้อ่ะ ผมเก็บตีศูนย์ปุ๊บเป็นงี้เลยทิบหายละเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยไม่รู้ผมปาระเบิดไปใส่อะไรวะน่ะ เอ้า ไม่นะทำไมเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่นะ เพื่อนมามาเดี๋ยวจับก่อนเดี๋ยวจับก่อน อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเกม แต่ผมต้องออกว่ะผมต้องรีเกมเดี๋ยวชุบเพื่อนเรารีเกมเลยปะ
A few moments later.
มามาทุกคนเข้านะเข้าเกมเถอะมาเถอะเกมไม่ผมยังอยู่อ่ะ อ๋อผมเพิ่งตายด้วยมันคืออะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ โอ้โหสิบแปดคิวของผม ทำไมมันถึงขยับตัวไม่ได้อ่ะ คือหลังจากผมเก็บตีศูนย์อ่ะเป็นเลยเว้ย มันคืออะไรวะใครเคยเป็นลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ โอ้ my god โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะสำหรับชุดน้อง Gon นะครับอยู่ในเกมแล้วทุกคนรู้สึกยังไงคอมเมนต์บอกนะส่วนตัวผมไม่ได้ดูเลยนะครับว่ามันสวยหรือไม่สวยนะสนใจแต่เกมนะครับใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วมันสวยไหมอยากสุ่มหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกได้เลยหรือใครสุ่มแล้วได้ตอนกี่กล่องก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลยอะไรวะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากเห็นผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับโชคดีจ้าคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดูสตรีมสดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF Life for Fun นะครับในนั้นผมสตรีมแบบเปิดกล้องด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลยส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF Life for Fun เช่นเดียวกันทั้งสามช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ